สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นอาชีพใหม่นะคะ ที่แม่ไหมอยากจะลองทำขายนะคะ เป็นการขายเสริมกับยำมะม่วงที่แม่ไหมทำขายอยู่นะคะ อันนี้ก็คือยำปลาดุกฟูนะคะ นี่นะคะแม่ไหมกำลังทดลองทำนะคะ แล้วก็แม่ไหมจะบอกว่าหลังจากที่ทำนะคะ แม่ไหมก็ไปขายเลยนะคะพอแม่ไหมทำเสร็จ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ วันแรกที่ขายเนี่ย คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ยังไม่ค่อย เปิดใจที่อยากจะซื้อกินนะคะ วันแรกที่แม่ไหมทำออกไปขายนะคะ ก็ขายได้อยู่สามชุดนะคะ สามชุดเนี่ยโดยส่วนตัวแม่ไหมก็ถือว่า อ่าเยอะแล้วนะคะแม่ไหมไม่ได้ทำออกไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่า เป็นเมนูใหม่นะคะ แต่ว่าข้อดีของยำปลาดุกฟูก็คือ เอ่อเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ได้ไม่เน่าไม่เสียนะคะ แต่แม่ไหมทำไม่เยอะ คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็น่าจะขายหมดเพราะว่าตัวเองกินด้วยนะคะ ถ้ายำมะม่วงหมดนะคะ ก็จะมียำปลาดุกฟูนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ ให้ลูกค้าได้ทดลองซื้อกินนะคะ แล้วก็ในในช่วงที่ทำขายเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะคะ แล้วก็เราก็จะต้องฟังเสียงของอ่าลูกค้าเราด้วยนะคะว่า เขาอยากให้เราแก้ไขตรงไหนนะคะ เราก็จะน้อมรับนะคะคำติชมของลูกค้า แล้วก็นำมาปรับปรุงนะคะ เพื่อพัฒนานะคะเมนูใหม่ของเราเนี่ยให้ถูกปากถูกใจลูกค้าด้วยนะคะ และกว่าที่ยำปลาดุกฟูนะคะ เมนูใหม่ที่แม่ไหมจะทำเนี่ย จะถูกใจลูกค้านะคะ มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ เหมือนกับยำมะม่วงของแม่ไหมนะคะ เพราะว่ายำมะม่วงเนี่ยขายมาหนึ่งปีแล้วนะคะ ลูกค้ามีแต่เพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของยำปลาดุกฟูนะคะแม่ไหมขายอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ราคาเดียวเลยนะคะ ไม่เหมือนยำมะม่วง ยำมะม่วงนี่จะมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ แต่ว่ายำปลาดุกฟูเนี่ยราคาเดียวคือ สามสิบ บาท ไม่ว่าจะให้แม่ไหมยำให้หรือว่าจะยำแบบแยกน้ำนะคะ ซื้อกลับไปกินที่บ้านอย่างเงี้ย สาเหตุที่แม่ไหมก็คิดนะคะ คิด นานมากๆเลยว่าเราจะขายราคาเท่าไหร่ดี สรุปก็คือ สามสิบ บาท เพราะว่าในในช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่นะคะ ตัวแม่ไหมเองก็เป็นคนชอบกินยำปลาดุกฟู ไปซื้อ อย่างเขาขายกันที่ ห้าสิบ บาทเนี่ย แม่ไหมกินทุกวันไม่ได้นะคะ แม่ไหมต้องนานๆกินครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนชอบ ทีนี้ก็เลยคิดว่าทำยังไงจะให้ลูกค้าสามารถกินยำปลาดุกฟูของเราทุกวันได้นะคะ แม่ไหมก็เลยขายที่ สามสิบ บาทค่ะ เพื่อให้ได้ลูกค้านะคะทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของน้องๆนักเรียนนะคะ กลุ่มของผู้ใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าเขากินไม่เยอะค่ะ คุณผู้ชมบางทีซื้อไปกินแค่คนเดียวนะคะ สามสิบ บาทเนี่ยกำลังแบบพอดีกินมากๆเลยค่ะ แล้ว เนื่องจากว่าจริงๆต้นทุนก็สูงนะคะ แต่มันก็ยังพอมีกำไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากนะคะ แม่ไหมก็เลยวางเป้าหมายเอาไว้ว่า เราจะต้องเลี้ยงปลาดุกนะคะ นี่แหละค่ะคือการพัฒนานะคะ ร้านขายยำมะม่วงของแม่ไหมก็จะมีอาหารหลายๆอย่างนะคะ มาวางขายเสริมด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ยังไม่ได้ทำวางขายนะคะ ซึ่งก็จะทำขายพร้อมกัน นั่นก็คือปอเปี๊ยะทอดนะคะ ซึ่งแม่ไหมเคยทำออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ ถามหาอยู่แล้วก็รอกินอยู่นะคะ แม่ไหมขายอยู่ที่ตลาดสดนะคะ เป็นตลาดตอนเย็นนะคะ ผู้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แม่ไหมก็เลยต้องทำของแต่ละอย่างปริมาณไม่เยอะ แต่ว่ามะม่วงน่ะ เราเตรียมไปเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องสับเยอะนะคะ ถ้าหมดแล้วเราค่อยสับก็ได้ค่ะ ลูกค้านะเขารอได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ แม่ไหมก็พาหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วย สวัสดีค่ะ